อ่าพี่น้อง Happy birthday Happy birthday you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ้าว Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy
birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
เอาเดี๋ยวอวยพรก่อนฟังลูกก่อน
มันสิหมดอาจารย์
มันสิบอด
มันสิมอดวะ
สิบอด
อ่ะอายุ 73ได้เหรอคะ
เฉพาะพัดลม
สามสิบเจ็ดโอ้ยแหม่เอ้ย
แฮ
เอาอวยพรอวยพร
ก็วันนี้คำลาเซอร์ไพรส์พ่อ
โอ้ยเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เออคำลามาบอกแม่ว่าแม่แม่เราจะเซอร์ไพรส์ยังไง แม่ก็เลยว่าจัดเลยลูก ก็ขอให้อซ
ฝาก
เกษตรวิสัย หรือว่าอซเกษตรเพชรลำเพลิน
อ่า
เป็นน้ำใจหนู
เออ
ให้
ก็
เออ
เรื่องในวันคล้ายวันเกิดวันนี้วันที่อ่ายี่สิบเก้า
เออ อ่า
กันยายน ก็ขอให้อาจารย์ซอยสุขภาพแข็งแรง เป็นเป็นครูบาอาจารย์ให้กับน้องๆให้กับลูกๆ แล้วก็ดูแล
แม่มาพี่แม่
อ่าเป็นเป็นครูเป็นครูบาอาจารย์อุ้ยตาย
มันท่วม
ทำยังไง
แม่มาพี่แม่
อุ้ยอันนี้มุมไอ้ไอ้
นี่แหละมุมตัวนี้เลย
เป็นครูบาอาจารย์ให้กับลูกๆให้กับอ่าลูกศิษย์ลูกหาเด้อ
เอาพ่อดิ พ่ออยู่
สุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญ
เดี๋ยวนะอาจารย์
พ่อพ่อไปไหน
ถึง
พ่อไปเวทีใช่ไหม
อยู่ตรงนี้เมื่อกี้อะอยู่ตรงเนี้ย
กับบลูดิก็คือกันบลูกันเลย
พาพาไปซื้อมาเดี๋ยวนี้
สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆ ขอให้มีแฟนคลับเยอะๆ ให้มีมาลัยเยอะๆให้มี
โอ้ยสุขภาพแข็งแรงเด้ออาจารย์ซ้อเด้อวันนี้วันเกิด
ให้มีแต่คนหักคน สงสาร
อาจารย์ซอเกษตรวิสัยพี่น้อง
ให้มีเสน่ห์มีมหานิยม
นางคำลาซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์อาจาร
ใส่ชุดเพชรออกมารอๆไก่มีแต่แต่คนป้าด
ย์ ก็ให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงเด้
สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆตลอดไป
อ เอาให้เจริญรุ่งเรืองครอบครัวค่ะ
ซ้อ
ก็ขอให้แม่หายเร็วๆด้วยค่ะ
Happy
Happy
Birthday to you
เสียไฟนะ
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่ามาดิ
เออเสียไฟแล้วครับ
กาขอบคุณสำหรับอ่าลูกสาวคำหลานะครับเนาะอ่าให้ให้กำลังใจอาจารย์มา
เสียไฟบ่
นะครับกาให้ลูกสาวคำหลา
พี่ภูมิเงยขึ้นนิดนึงได้
เจริญรุ่งเรื่อง
หลอดมันอะ
ในนาทีการงานหมอลำเฮานะครับ ดัง ๆ มีแฟนคลับได้หลาย
อ่า
นะครับขอบคุณทางแม่พรที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจผมเฮ็ดผลงานในปีนี้อ่าบ่ว่าจะเป็นเพลงโชว์เพลงศิลปินหลายๆอย่าง
อืม
ถือว่าผมได้รับเกียรติอย่างสูงสุดในชีวิตคือกันนะครับสำหรับการเฮ็ดวงปีนี้ก็ขอให้คำอำนวยอวยพรจากทุกคนบ่ว่าจะเป็นคำลาแล้วก็แฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน ให้กลับไปให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็ให้ อ่ามีสุขอ่าสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงนะครับให้เจริญรุ่งเรื่องสุขุสุขคนนะครับสา
สาธุอ้าวพี่สุขเขาไว้พรให้เด้อ
ครับ
อาจารย์ซอม
เสื้อไพ่ดีดิ
มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญ
น้ำกันยางน้ำกันมันผึ่งเก่าแล้ว
มีความสุขความเจริญเด้อแม่พรเพชรลำเพิ่นก็เจริญไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้
เพชรลำเพื่อนได้อาจารย์ซอบมาอยู่น้ำบ่คิดว่าน้องสิมาอยู่น้ำ
อ เมียนค่ะ
นะคะแล้วก็
ดีใจโอ้ยดีใจหลาย
มาผลิตผลงานใหม่เกือบเกือบสิบเพลงเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้ดีใจน้ำค่ะ
ในในช่วงระยะเวลาแค่แป๊บเดียว
ค่ะ
สามเดือนครับ
ขอบคุณอาจารย์ซอด้วยเนอะที่มาซอยเพชรลำเพิ่นพี่น้องค่ะ
อ่าบ่ป๋าจักเทือหอบฝันขามโค้ง
ค่ะ
อ่า
กับพ่อเลย
อ่ากับพ่อแลลูกแพ้รักแล้วก็ของน้องชิลลี่อะไรนะ
น้องเจลี่ก็อ่า
เอาไปชื่อเพลง
ใจอะไรนะ
กล้าในอาย
กล้ากล้าเนี่ยอยากได้แฟน แล้วก็อ่าเพลงเพลงอ่าหน้าเวทีเพียบสินชัยก็ใช่เพลงปิดของเพลงปิดลำเพลินก็ใช่
ลำเพิ่นสามยุคนะครับ
แล้วก็บู
บูชา
บูชาครูก็ใช่
โอ้โหสุดยอดเลย
เป็นสิบผลงานราชินีลำราราชินีชาวดิน
ราชินีชาวดิน
โอ้ สุดยอดเลยอาจารย์ซอเนาะแค่เวลาแค่สามเดือน
ขอบคุณเดือนที่ให้ความไว้เนี่ยเสียใจผมเพราะว่าร่วมงานกันมา 20 ปีแล้วครับ
โอ้
อ่าปีนั้นปี47เนาะ
รู้จักกันแต่ปีสี่เจ็ด
47
โอ้ดีใจเนาะ
เพลงแรกที่แต่งให้เพลง
เมื่อถึงเวลาเนาะมาเอง
เพลงแรกที่แต่ง
เพลงแรกที่
เพลงแรกก็คือนางเอกอกหักครับ
ใช่ใช่
โอ้
ผู้สาวหมอลำอกหักร้องเพลงลำบากก็สำลักน้ำตา
สุดยอดเลยอาจารย์
ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็คือราชินีชาวดิน
ราชินี
ค่ะ
ก็จะมีลำเพลินเตอร์เสดิร์ดเนาะลำเพลินเตอร์เสดิร์ดก็ใช่
ค่ะ
แล้วก็
เมียว่างอันดับสอง
เมียว่างรักสองกับแมน
ครับ
อ่า
โอ้ดีใจนำ
หลายอยู่ดอก
อะไรอย่าง
โอ้เป็น
เจ็บไปฮักไปเนาะ
ปีทองของเพชรลำเพลินแล้วพี่น้องมานี่เด้อสิดังไปนานแล้วบัดนี้มีอาจารย์เก่งๆมาอยู่น้ำพี่น้อง
ผมก็ไม่ว่า
เอาน้องคำลาด้วยเด้อสวัสดีน้องคำลาเอาเซอร์ไพรส์อาจารย์ซอน้องคำลา ขอบคุณน้องคำลาเด้อที่มาเซอร์ไพรส์อาจารย์ ขอให้น้องคำลาลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อน้องคำลาโด่งดังไปทั่วโลกทั่วประเทศเด้อ
แต่มันเสียที่ว่าพ่อกินหวานไม่เป็นเพราะพ่อหวานอยู่แล้ว
เอาเอาไปเอาเอาเอาไปแจกให้คุณแม่น้องคำลาเอา
แล้วคนรอเด้เนาะ
เออ
ผมเป็นคนมากินหวานอันนี้เรื่องจริงครับ
หวานตัวพ่อเป็นเบาหวาน
อ่า
บอมี
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเศร้าเลยอีหลีคนก็เศร้าเลยอีหลี
เหยียบกระเดืองเหยียบกระเดืองสิบเทือ
เศร้า เศร้าแล้
แม่เลยนะ
อ่า
นี่ที่คำมุกยังไม่เห็น
โอ้ย
เห็นมันยังมันนั่นอุตส่าห์ถามหาเพิ่นอยู่
โอ้ยฝนเศร้าแล้วคุณแม่ฝนฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว
บังเอิญกินเค้กไม่เป็นเพราะว่าหวานแล้วใช่ใช่
ตรงไหน
ประมาณนั้นไหมคุณ
แม่สีบอกว่า
ตรงไหน
ทุกตรง
คุณนายที่หนึ่งตรงไหน
เดี๋ยว ทุกตรง
ดูหน้าดูหน้านัชชานะคะ ไม่ใช่ดูปากนัชชานะคะ
อยู่ตรงกลาง
ตัดเค้กเลยตัด
เอาละเนี่ยพ่อไปรู้เรื่องเลยพ่อเดินไปสั่งนักดนตรีอยู่แล้วมาเป่าแทนที่พ่ออยู่แทนที่พ่อเป่าเมื่อกี้
เจอโชคดีนะคะเออได้ไปเจอพอดี
ไม่ใช่แค่ให้พ่อมาก่อนไง
อ่า
อซอเพิ่งสามสิบเจ็ดดิ
โอ้โหไปอีกไกลเลย
เจ็ดสิบสาม
เพิ่งสามสิบเจ็ดยังเด็กอยู่เลย
สุขสันต์วันเกิด
เก้าเดือนเก้าปีสองเก้าครับ
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าโอ้ยยังบ่ได้บอกเลขดิ
หมายถึงว่า
สุขสันต์วันเกิดอาจารย์ซอเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่านนะร่วมอวยพรให้อาจารย์ซอเด้อพี่น้องเด้อวันที่ 29 กันยาเนาะเป็นวันเกิดของอาจารย์ซอพี่น้อง
บอกยี่บาทใช่ไหม
ผมเขียนก่อนล่ำแต่อายุ 13
โอ้
14 ปี
พี่เบียร์ล่ะ
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเออเบิ่งนี่เออฮะ
ยิ้มไปตลอดเลย
ไปเลยแม่ฝนหยุดแน่ละ
กดยัง
ฝนสิเริ่มซ่าแล้ว
กี่นาที
ค่ะ
ฝนไปซาได้ฝนไปซา
โอ้แล้วมันจะปิดเลยไม่ปิดหรอกรุ่นนี้ไม่ต้องปิดแล้วกดคลิป
มันเนาะ
โอ้ยคำลาเป็นไงแม่กินข้าวแล้วแมันบ่เนี่ยเป็นหยังคำลา
เรื่องของเล็กหนักหรือ
ฮะเป็นไงเลขยังก่อนเลขเลขยังบอกแม่บอกแม่ห้าศูนย์
เออเออโทรศัพท์
ลาวอีกแล้ว
มาเล่าตัวไหนนะ
เอามันก็เล็กหนักวะ
ไม่มันจะต้องห้าศูนย์สิมันศูนย์หนึ่งศูนย์บอกแม่ห้าศูนย์กับห้าเก้าแม่โดนไปสองร้อยแล้ว
ซุ้มก็เลขหน้าคือการ
บอยแม่เอาซื้อก็ได้
บอกหาศูนย์แม่บ่ถึงเลย
มันจะนั่ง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 โคกไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอ๊ะบอกไหมเขาหนักเล็กหนักแต่ว่าออกหนัก
เออออกมันเจ๊ขาวคือบอกว่าน้ำมาให้คนบอก
แล้วสิว่า
เขาบอกหาสิบตันต้องไปซื้อศูนย์หนึ่งนะบอก
คือจะหาศูนย์คืนมาสองร้อย
เอามันจะ
คืนมาสองร้อย
หนูบอกว่ามันต้องออกเลขหนักเลยมันมันสิออกวันผาเด้
สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อค่ะคำลาถึงว่าบัดนี้บ่ได้บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อน้องบ่ได้ซื้อพี่น้อง
แม่เขาอันถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะ
อืมโอ้ย มันขึ้นในมือแม่นี่แหละแม่บอกน้องภูมิอยู่ เลขห้านี่ไปเพิ่นสิสักยันต์ให้ทุกคนฮะโอ้พี่น้องเอ้ยวันเกิดพี่น้องเอ้ยสุขสันต์วันเกิดอาจารย์ซอพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ
ตัวเดียว
สวัสดีพี่น้องมาจากฝั่งซ้ายน้ำพี่น้องมานี่เออนี่คุณแม่น้องคำลานี่เป็นนั่งอยู่ใกล้กันนี่เด้อนี่วัดดาหวัดดีนะคุณแม่น้องคำลาสวัสดี FC ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อค่ะค่ะดีใจดีใจยินดีต้อนรับเนาะแม่เนาะสู่บ้านแพง สู่บ้านแพงพี่น้อง มาเบิ่งความยิ่งใหญ่ของลูกสาวเด้อมืออื่นขึ้นเวที แม่สิเห็นน้องคำลาแต่งตัวสวย สวยเป็นนางเอกเลยได้แม่นางเอกของจริงเลยแม่สิเห็นมืออื่น แม่สิตกใจได้บัดนี้สิจำลูกสาวได้บ่เนาะว่าเป็นผู้ใดเนาะบัดนี้เอาสิจำลูกสาวเจ้าของได้บ่บัดนี้แม่บอกบอกคือเปลี่ยนไปเลยเด้อแต่งตัวก็ไม่แต่งตัวแม่ค่อยเบิ่งเด้อมืออื่น <laughs> เดี๋ยวคอยเชียร์คอยลูกสาวเอาดีใจดีใจเอาเอาคลิปนี้ไว้ซิมีเอานะครับลาปิดคลิปด้วยบัดนี้เอาฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตาม
เป็นกำลังให้เชียร์ให้ใจให้ลานเด้อค่ะพ่อพ่อแม่และพ่อทีมป้าและเด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาลัยที่ผักแม่สูงมาเด้อค่ะขอบคุณพ่อพ่อแม่นะคะ
ค่ะ ฝากแม่ซื้อมาหาร้อยบาทเด้อพี่น้องขอบคุณ FC ค่ะค่ะ
พี่น้องทางกรุงเทพมหานครนำพ่อแม่สุขุม
อ่า อ่า
ค่ะ
ค่ะ อ่าเอาคลิปคลิปนี้ไปเสนอพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่สุ พญาดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นู่น
บ่ได้กลับ
อีเกอร์